สวัสดีค่ะ เพชรปาปราหน้าเป๊ะค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Live by เพชรชี่ค่ะ เอ๊ะหรือว่าเพชรชี่ควรจะย้ายห้องไปอยู่ห้อง A10 ดีนะ เลิศ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเขียนโปรโมชั่นก่อนนะคะ2แถม1 233 บาท หลากหลายช่องทางเวอร์ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคุณจุ๋มค่ะ วันนี้ดาราก็จะมาจัดโปรนะคะ โอ๊ย2แถม1นะคะ ขอ5บ้านสุดท้ายแล้วกันค่ะ เพราะว่าวันนี้จัดไปทั้งหมด10ชุดละ นะคะ ขอจัดอีก5ชุดสุดท้ายนะ ขอดื่มน้ำก่อนค่ะ เปื่อยเวอร์ เพชรควรไลค์หรือไม่ควรไลค์คะ เพราะตอนนี้ภาพลักษณ์เพชรแลดูจะไม่เลิศ ควรไลค์หรือไม่ควรไลค์คะ เพชรควรไลค์หรือไม่ควรไลค์คะ ควรค่ะแม่ทำไมอ่ะ เพชรควรไลค์หรือไม่ควรไลค์คะเพราะว่าสภาพเพชรตอนนี้คือไม่ได้แล้ว ควรไลฟ์หรอ ควรไลฟ์หรือควรหาผู้ชายมานอนกกกอด เอาดีๆ ควรไลฟ์หรือว่าควรหาผู้ชายมานอนกกกอดครับ ตอบสิ งงมาก <laughs> สองแถมหนึ่งบูมเหลือ5เซตสุดท้ายลูก ควรไลฟ์ต่อหรือว่าหาผู้ชายมากกกอด ตายแล้ว2แถม1 6กล่องรับไปเลยแค่ไม่กี่บาทกูงงเวอร์ถูกสุดๆไลฟ์ก่อนแล้วค่อยกก หรอ ไลฟ์ก่อนหรอ ผู้ชายไม่รับสายกูเวอร์ ควรเอาผู้ชายมานอนกกกอดจริงหรอ โอ้ย ให้คนเอาผู้ชายมานอนกกกอดเหรอคะ5กล่อง500พัก อีบูมมันเป็นโปรโมชั่นวันกูถูกหวยปะ หนังหี5กล่อง500ก็ถูกนะปกติกล่องละ129งง คนดูเยอะเวอร์เดี๋ยวภาพลักษณ์เพชรจะจบอ่ะเพชรขอนอนดีกว่าเนาะเพชรว่ามันไม่เหมาะสมอะค่ะ เพชรว่ามันไม่เหมาะสมอะเพชรนอนดีกว่าไหมอะเพชรไม่ควรมาไลฟ์อะ ภาพลักษณ์มันไม่ดีอะทุกคนว่าไงอะหรือว่าไม่มีภาพลักษณ์อะไรต้องแคร์เรา ตลกถูกหวย10 บาทจะมาลดราคา เลิศ ทำไมอะลูกมันดูไม่เลอค่าหรอ มันควรกระชากราคาหรอ ถูกหวย10 บาท700อยากจะขายสัก10 ชุด กูอยากสมนาคุณให้กับแฟนคลับกูบ้างไม่ได้หรอ หรือยังไง กระต่ายน้อยไปไหนแล้ว เอ้าเขาก็กลับบ้านไปหาเมียเขาสิลูก เขาก็กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวเขาสิคะ เขามา เลิศ อุ้ยมีคนอุดหนุนแล้วเอา1ชุดเลิศ เก๋ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวก่อนนะพวก 603-291-4417 ไทยพาณิชย์ขอชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ จบทำไมถึง เขาบอกเขาพิมพ์ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ ใช่คุณพจนาไหมเนี่ย ใช่คุณพจนาไหมอ่ะ เท่ากับตอนนี้เหลือ4ชุดสุดท้ายค่ะ4เซตสุดท้าย ยาลดความอ้วนมีอยู่ไหม คุณวีรยาโอนเลยค่ะ 499อันนี้นะ 3S นะคะ คุณวีรยา ใช่หนูเองเฟซเป็นบล็อก10 วันอ๋อเหรอ คุณวีรยาโอนเลยค่ะ 499 แต่ถ้าโอนคืนนี้ให้ 444 บาท เอาไปเลย 3 กล่องทาน 1 เดือนค่ะ คุณวีระยาดาโอน 444 บาทนะคะ เดี๋ยวขอตอบลูกค้าคนนี้ก่อนนะคะ ใช่หนูเองเฟซมันบล็อก10 วันเอาเหรอ ขอชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้พี่เพชรเลยค่ะ รับไหมคะคุณเมื่อกี้นี้ ปกติ 499 ได้ 3 กล่อง เอาไปเลยค่ะ 400 ถ้าโอนตอนนี้นะคะ 444 บาท จัดส่งพรุ่งนี้ค่ะ ทานแบบพี่เพชรนะ วันละเม็ดถึง 2 เม็ด พรุ่งนี้โปร 10 บวก 1 ราคา 999 ลด 444 พร้อมส่งไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คุณวีรยาดา หนูเป็นดาราค่ะ 3 กล่องนะ ทานวันละ 1-2 แคปซูลค่ะ เอานี้1โปรแรกออกไปแล้วนะคะ เท่ากับตอนนี้คอลลาเจนเหลือแค่4เซตสุดท้ายนะคะ คอลลาเจนเหลือ4เซตสุดท้ายนะคะ เพราะพี่เพชรขายแค่10เซตนะ คุณวีระยาดาโอนเลขที่บัญชีที่ปักหมุดได้เลยนะอ๋อนะคะ แล้วก็ปักโอ๊ยตายละ คอลลาเจนเหลือ4เซตสุดท้ายนะคะ แล้วก็น้ำยาลดน้ำหนักเหลือเยอะเวอร์ค่ะ เหลือเป็นหมื่นหมื่นกล่องเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นดารานะคะ ยังไม่ได้จัดโปร อันนี้ขนาดยังไม่ได้จัดโปรนะ แต่เนี้ยเป็นโปรเมา โปรขี้เมาเขาเรียกอะไร โปรใจดีเหรอ โปรอยากจะใจดี โอ้ยรังแคเยอะเวอร์ รสชาติอร่อยมาก อุดหนุนเลย กินง่ายไม่เฝื่อนคอ แน่นอนอยู่แล้ว บูม ถ้าแม่กินทุกวันคือจบค่ะ อ่ะ ที่อยู่มาแล้วนะคะ โอเค รับทราบค่ะ เดี๋ยวเพชรชี่จะส่งให้นะคะ พี่เพชรไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไปรษณีย์ปิดไหมนะ เพราะว่าส่งของเอกชน แต่ถ้าปิดก็จบ เดี๋ยววันจันทร์ส่งให้แบบดาราค่ะ สวัสดีเนื้อย่างบ้านสวนด้วยนะคะ สวัสดีคุณเอ็มค่ะ นี่กิน3ซองเลยเชิดบูมกินเยอะไปปะขนาดกูเป็นคนที่ไม่ห่วงของกูยังกินแค่2ซองเลย เยอะไปลูกกินแค่2ซองพอค่ะ อ่ะลดน้ำหนักมาแล้ว3เตรียมไว้ก่อน ลดน้ำหนัก3จบ ลดน้ำหนักมาแล้ว3ทักมาได้เลยค่ะที่ Facebook เพชรปะปาราค่ะ คุณวิรยาดาทักมา Facebook นี้ก็ได้ค่ะ คุณวีระยาดาทัก Facebook คุณเพชรชี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ทักก็คือส่งชื่อ แต่ถ้าคุณวิริยามี Facebook หลักพี่เพชรไหมคะ มันไม่แพงจะห่วงทำไม เออเลิศลูกชายกูมันเลิศ คุณวีรายาดามี Facebook หลักเพชรไหมคะ มีไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเพชรพิมพ์ให้ใหม่ คุณวีระยาดารอแป๊บหนึ่งนะคะ สองแถมหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ สองแถมหนึ่ง233 บาท แป๊บหนึ่งนะ คุณวิรยาดาเพื่อความง่าย 6032914417 ไทยพาณิชย์ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณวีระยาดายังอยู่ไหมคะ ทักเพจทักเฟซนี้ค่ะ ผลไม้กระป๋องส่งเพิ่มไหมคะ สี่กระป๋องเคยขายเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วอะ สี่กระป๋อง220เคยขายเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วอะคุณพจนา222ใช่ปะ คุณวีระยาดาขาทักเฟซบุ๊กนี้นะคะ เพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะค่ะ โอเค โอน222ค่ะ เอารสอะไรบ้าง คุณพจนา อุ๊ยอีบูมยังจำได้เลิศว่ะ คุณพจนาโอนเพิ่ม222เลยค่ะ เดี๋ยวเพชรจะส่งให้ค่ะ คุณอะไรนะเมื่อกี้ที่อุดหนุนลดน้ำหนัก3กล่องทักเฟซนี้นะคะ เพื่อความไม่สับสนเพราะดิฉันอะไลฟ์สดผิดเฟซจริงๆฉันต้องไลฟ์สด เฟซลูกคุณ100%แต่สารแนมาเป็นคุณเพชรชี่เฉยงงมาก เขายังอยู่ไหมวะ คุณเมื่อกี้ยังอยู่ไหมวะ คุณที่อุดหนุนลดน้ำหนักไป3กล่องอะยังอยู่ไหมคะ ตอบด้วยนะคะ ยังอยู่ไหมคะ เอ๊ะ ใครโอนมา222บาท อ๋อค่าผลไม้กระป๋อง โอเคจบ รับทราบ เก็บฟิล คุณพจนาค่ะ เขาไม่เห็นตอบดิฉันเลยอ่ะ เขาไม่เห็นตอบดิฉันเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูในช่องข้อความหน่อยนะ สั่งเถอะค่ะไม่ได้อวย กินดีกินง่าย เออเลิศ เอาลูกชิด1ลิ้นจี่1ลำไย2โอเค รับทราบค่ะ รับทราบ จบ ทักไปแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเพชรขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ มันน่าจะซ่อนอยู่ โอเคมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเพชรจะส่งให้นะคะ วันจันทร์นะเพชรส่ง เพราะว่าพรุ่งนี้ไปรษณีย์ปิด1วันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เพชรแพ็คไว้แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ส่งให้ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคจบ โดนัทสวัสดีค่ะ พี่วีกิจสั่งไปทานยังงับ อ๋อบูมกับวีกิจคบกันเหรอ ตอนนี้บูมกับวีกิจคบกันเหรอคะ ขอคำตอบค่ะ บูมกับวีกิจคบกันเหรอ บูมกับวีกิจคบกันเหรอ พักพี่เขามากดขำอ๋อนึกว่าคบกันเพราะวีกิจดูท่าคบหลายคนเวอร์ วีกิจคบหลายคนสุดๆแถมน้ำพริกมาหน่อยนะคะคุณเพชรอยากลองชิมอ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวหนูขอเอาน้ำพริกมาวางก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง หนูให้ไปเลยค่ะ2กระปุกกูเป็นใครคะสลับเพชรปลาร้าหน้าเป๊ะอันนี้คือของคุณค่ะ ของคุณวีระยาดาค่ะจบ แล้วก็ของอีลูกสาวกู2แถม1อีก1เซต จบขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวแพ็คใส่กล่องให้แล้ววันจันทร์ส่งให้คุณได้ค่ะ คุณได้สิทธิ์นั้นค่ะหนูก็เลยถามว่าพี่เขาสั่งอ๋อคุณวิกิตเขา support แม่ตลอดอยู่แล้วบูมกูไม่ใช่มึงนะที่กูต้องให้บังคับให้บัง support อนุญาตวางค่ะโอเค เท่ากับขายคอลลาเจนได้ทั้งหมด6เซตนะคะตอนนี้เหลืออยู่3เซตได้7เซตละ3เซตสุดท้ายนะคะแล้วก็มีผลไม้กระป๋องด้วย1เซตของคุณพจนานะคะ3เซตสุดท้ายมีใครรับไหมคะ233 บาท แม่ค้าจะได้อาบน้ำนัดยงนัดเย็ด3เซตสุดท้ายมีใครรับไหมคะ ใครเนาะนี่ดาวหลงฟ้านี่ อันนี้เฟซน้องสาวหนูเอง อ๋อโอเค forget เองนะคะเลิศสรุปคุณวีกิจไม่ได้ใช่ไหมเขาคุยเยอะใช่ไหม คุณวีกิจเขาไม่ได้เขาไม่ชอบกินคอลลาเจนอ่ะเขาจะชอบกินพวกน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าวีกิจเขาเป็นคนที่ขาวอยู่แล้วไงเขาก็เลยมั่น โอ้ยอยากแก้ผ้าแล้วไลฟ์สดมากสรุปคุยกับวีกิจไม่ได้ใช่ไหม เขาคุยเยอะใช่ไหมวีกิจเขาเป็นคนล่านอ่ะบูแม่จะบอกว่ายังไงดีอ่ะเขาคุยเยอะอ่ะ นัดเย็ดไม่กลัวหมดคอนโดนัดเย็ดไม่กลัวหมดคอนโดหรอครับไม่กลัว เยอะเวอร์ดูดิวิกฤตเตรียมพร้อมทุกอย่างสุดๆพักแก้ผ้าหยุดUAU 27แรงสุดๆอ่ะค่อยขายพรุ่งนี้แล้วกันเนาะอีก3เซตเพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วจะขายของแม่งทั้งวันเลยพรุ่งนี้โอเคไหม พรุ่งนี้ใช่บูมแม่ย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวลูกอย่าเรียกว่าคอนโดเลยอพาร์ตเมนต์เนาะอย่ามั่น เพชรชี่ชอบทักมาขอดูคุยครับเลิศ วิกฤตมันเลิศ เลิกค่ะ เป็นถึงดาราใช้ถุงยางฟรีได้ไงตลกโอ้ยบูม แม่ไม่ได้ใช้เพื่อตัวแม่เอง ทำไมถุงยางฟรีมันคุณภาพก็กูเป็นพรีเซนเตอร์ของโครงการฟ้าสีรุ้งเขาให้กูมา เขาเรียกว่าอะไรแม่เป็นพรีเซนเตอร์ของมูลนิธิอะไรนะที่แม่ไปเป็นเจ้าของที่แม่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาอ่ะนี่เขาชวนกูไปงานประกวดอีกแล้วเป็นกรรมการมิสเรนโบว์อะไรอีกแล้วโอ้กูเหนื่อย ชีวิตเพชรทำไมมันได้รับแต่บทกรรมการมาบูมแม่เหนื่อย ทำไมชีวิตแม่ได้รับแต่บทกรรมการประกวดนางงามอะไรอย่างเงี้ยบูม แม่คู่ควรเหรอ แม่คู่ควรกับบทนางงามเหรอกับบทกรรมการเหรอ ติดต่อกูมาเยอะเวอร์ ต้องไม่ใช้ถุงยางโครงการฟ้าสีเหลืองno no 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 เพชรชี่ไม่เคยแถมทองค่ะเพชรชี่เป็นคนที่รักษาความสะอาดสุดๆไฟสีเวใหญ่มากนะมิดเรนโบว์อ่ะ เฮ้ยเขาให้ค่าตัว 3,000 เอาไปเลยเนาะก็ยังเยอะกว่ามิส เขาให้ 3,000 เอาไปเนาะบูมเนาะโอเคไหม 3,000 ค่ารถค่าเครื่องบินกูก็หมดแล้วปะ แม่อยากรับบทกรรมการแบบ 20,000 15,000อะไรอย่างเงี้ย มิดเรนโบว์ของ ฟ้าสีลุงค่ะ เขาเรียกอะไรนะมูลนิธิฟ้าสีลุงเพชรก็พูดไม่ถูกที่เพชรไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาบ่อยๆอะค่ะไปเยี่ยมเยียนเขาที่ เขาเรียกอะไรมูลนิธิหรอที่มันเป็นมูลนิธิสำหรับพวกตรวจ HIV ตรวจซิฟิลิสรับถุงยางฟรีอะไรประมาณนี้ค่ะ พูดไม่ถูกของพี่ซีซ่าค่ะ อ๋อมีทั้งผู้ชายกับสาวสอง โอเคงั้นตกลงแม่รับเวทีแม่กระจอกจริงเหรองั้นตกลงแม่รับงานนี้อ๋อกูรับไปแล้วนี่หว่าลืม เดี๋ยวขอดูก่อนชาลิส แม่จำข้อความได้อยู่ เขาโทรมาชวนแม่เองเลยนะชาลิส ชาลิส ชาลิส นี่ไง เลอค่าค่ะแม่อะไรวะ หนูอยากให้แม่มาเป็นกรรมการมิสเรนโบว์ จบ มีใครเอาไหม3เซตสุดท้ายไม่มีเพชรจะไปแก้ผ้าแล้วก็นัดเย็ดแล้วนะ เมื่อนี่เพราะนี่ก็ส่งกิจเลิศ 3,000 ต้องเดินไปกรุงเทพถึงจะคุ้ม คุณวิกิตเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ บางครั้งงานเพื่อสังคม การได้เป็นส่วนหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ เรื่องการศึกษา เรื่องวัฒนธรรม เรื่องของการ charity บางครั้งเงินไม่สำคัญสำหรับเพชรค่ะ แต่ก็แค่ค่ารถไปกลับได้ เสื้อผ้าเพชรมี connection อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ได้คือตรงนี้ค่ะ คุณวิกิตคะ ความอิ่ม อิ่มใจ เลิศสุดๆ อิ่มตรงนี้ค่ะ เพชรพร้อม ที่จะทำทุกอย่างเพื่อสังคม เงินเอาไว้ที่หลัง พูดตรงๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้กูล้วงเนื้อตัวเองโดยการนั่งรถทัวร์ไปหรือว่านั่งเครื่องบินไป แต่สิ่งที่ Universe is You รองอันดับ 4 For Running Up ต้องทำคือการขับเคลื่อนสังคม คือการเป็นกระบอก บางสิ่งบางจบเชื่อสำหรับยายเพชรเงินไม่เหลือจริงๆ ใช่ แต่สิ่งที่อยู่ที่ได้ตรงนี้คือ ภาพลักษณ์ ภาพพจน์ ความดี ตายไปอย่างภาคภูมิ วันนี้เพชรถึงโพสต์ไงคะว่า ใครจะทำอะไรก็ช่าง จงเชื่อมั่นในความดี โอ๊ยจะร้องไห้ แล้วความดีจะทำให้เราตายไปอย่างมีคนพูดถึง แค่นั้นแหละค่ะ สิ่งที่เพชรต้องการ เพชรอยากตายปุ๊บ อยากมีคนออกมานั่งทำคลิปว่า ไม่มีใครรู้ว่าข้างหลังพี่เพชรเป็นคนยังไง ขอบคุณบูมมาก เพชรอยากตายไปแล้วให้คนที่สนิทกับเพชรสัก20 คนอ่ะ เพชรอาจจะมีคนสนิทไม่เยอะหรอก เพชรอยากให้คน20 คนบูมฟังแม่นะ ถ้าวันหนึ่งแม่ตายไปแม่อยากให้บูมทำให้แม่1คลิปสัก10 นาที บูมเอาใครก็ได้ที่รู้จักแม่ในชีวิตจริงมานั่งทำ charity เป็นคลิปวิดีโอว่า ในฐานะที่คุณรู้จักเพชรปาปาราหน้าเป๊ะ คุณเคยเจอเขา คุณเคยใช้ชีวิตร่วมกับเขา วันนี้เขาได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วอ่ะ บูมอยากให้คุณช่วยพูดอะไรถึงกระเทยคนนี้หน่อยได้ไหมครับ บูมทำให้แม่นะ แม่อยากให้ครอบครัวแม่ภูมิใจ แม่อยากให้แฟนคลับที่เขาติดตามแม่มาอย่างยาวนานอ่ะ ได้ฟังในสิ่งที่คนที่เขารู้จักแม่จริง ๆ อ่ะ ได้พูด ได้ฟัง บูมทำให้แม่นะ แม่ขอ แค่นั้นแหละ บูมเอาไมค์ไปจ่อใครก็ได้ คุณกาลวีคะ คุณพาคินคะ แม่ปุ้ยคะ ปุ๊กอุ๊บคะ ด็อกเตอร์ต้องครับ อยากให้พูดถึงคนชื่อเพชรในวันที่เขาจากโลกนี้ไปแล้วอ่ะ สัก 5 นาทีได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือสิ่งที่อยากให้บูมทำเป็นตัวแทนของแม่นะ โอเคไหมลูก แม่จะขอบคุณลูกมากๆ เพราะว่าแม่อยากให้คลิปเนี้ยเป็นคลิปประวัติศาสตร์ที่เก็บเอาไว้ในความทรงจำของกระเทยเด็กนะ เพราะว่ามีคนอีกหลายคนที่เขาไม่รู้จักตัวจริงของแม่ เขามองแม่แบบเหี้ยมาก ลบสุดๆ อะไรอย่างเงี้ย แม่อยากให้บูมเป็นคนนั้นที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ขอบคุณค่ะ